สวัสดีค่ะ วันนี้ Papa ปกป้อง Jaidee ก็มีขนมปังที่ซื้อมานะคะ เป็นขนมปังที่มีผลไม้หมายถึงผลไม้แห้งนะคะ ที่เขาทำเป็นขนมปังไส้ข้างในนะคะ ไปเจอก็คือมันจะไม่ค่อยมีเยอะนะคะ ในร้านค้านะคะ นานๆจะเจอทีหนึ่ง พอเจอก็จะซื้อมาเยอะแล้วก็เอามาเก็บไว้ที่บ้านนะคะ ไปดูกันค่ะว่าวิธีการเก็บที่อยู่ได้นานและคงรสชาติที่เหมือนเดิมเป็นยังไงนะคะ ที่บ้านป้าป้าก็จะใช้วิธีก็คือเอาขนมปังที่ซื้อมาเป็นก้อนนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นบางๆ แล้วก็เก็บไว้ในตู้แช่แข็งค่ะ เมื่อเวลาเราอยากรับประทานขนมปังไส้ผลไม้นี้เราก็เอามาปิ้งที่เตาปิ้งนะคะ มันก็จะเป็นรสชาติเหมือนเดิมค่ะ รสชาติไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะ มันก็จะเป็นรสชาติเหมือนกับของใหม่ที่เราซื้อมาเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะทุกๆท่าน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Papa ปกป้อง Jaidee ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ